ฟังดวงดูดวงมาตั้งนานแล้ว แต่ไม่แน่ใจว่าตัวเองนั้นเป็นคนลัคนาราศีอะไรกันแน่ ติดต่อไปที่กลุ่มลูกศิษย์ซินแสหมิง โหราโหรายี่สี่ ไลน์ ไอ ดี แอท โหราโหรายี่สี่ ให้เขาหาให้ครับ ติดต่อสอบถามรายละเอียดค่าใช้จ่ายกันเอาเองนะครับ ชาวลัคนาราศีตุลทุกท่านครับ ดวงรายสัปดาห์ ในสัปดาห์หน้านี้นะครับ ก็คือนับตั้งแต่วันจันทร์ที่ เก้า สิงหาคมเรื่อยไปจนถึงวันอาทิตย์ที่ สิบ ห้า สิงหาคม ชาวลัคนาราศีตุลคุณมีดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนเป็นเจ้าบ้านนะครับ ดาวศุกร์ไปเดินอยู่ในภพวินาศกับลัคนาตัวเอง นะครับทำให้ชาวลัคนาราศีตุลนั้นเก็บความจุกจิกความไม่ค่อยแฮปปี้ไว้ หลายๆเรื่องอยู่เหมือนกัน สิ่งที่ต้องระมัดระวังอย่างแรกก็คือในเรื่องการเงินการทอง นะครับ ดาวเจ้าเรือนการเงินเนี่ยจริงๆไปโคจรอยู่ในเรือนลาภะเนี่ยมันก็โอเคอยู่หรอก แต่มันไปอยู่ในเรือนของดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นคู่ศัตรูกันคู่วิบาก ระวังจะมีปัญหาจุกจิกเรื่องหงุดหงิดในเรื่องเงินเงินทองทองหรือมีปากเสียงกับแฟนหรือคนรักนะครับ ในเรื่องเงินเงินทองทอง นะนี่คือสิ่งที่ชาวลัคนาราศีตุลต้องระมัดระวังผมบอกวันไว้ให้เลยวันพฤหัสกับวันอาทิตย์สองวันเนี่ยให้ระวังเรื่องการเงินให้มากๆหน่อยนะครับ <coughs> อย่างไรก็ดีครับชาวลัคนาราศีตุลนะครับวันจันทร์วันอังคารวันพุธเป็นสามวันที่โอเคหน่อยนะครับเป็นสามวันที่คุณเอ่อจะไม่จุกจิก ใจอะไรกับเรื่องรอบๆตัวมากนักมันจะมาหงุดหงิดเอาวันพฤหัสนั่นแหละ นะครับแต่พอเข้าสู่กับเสาร์ก็แฮปปี้ขึ้นสบายใจขึ้นนะ อย่างไรก็ดีครับชาวลัคนาราศีตุลดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนลาภะไปครองอยู่ในเรือนการงานคุณก็ยังมีลาภผลเข้ามาตลอดนะมีโอกาสจะได้งานที่ติดต่อทางไกลหรือว่า บริษัทติดต่างชาติ หรือว่างานอะไรก็ตามที่ต้องใช้โซเชียลมีเดียเยอะๆ มีโอกาสที่จะติดต่อติดต่อสำเร็จนะครับทั้งสัปดาห์หน้าถ้าไม่นับวันพฤหัสและวันอาทิตย์นะ นอกนั้นก็ถือว่าเป็นวันที่ค่อนข้างโอเคสำหรับชาวลัคนาราศีตุลนะครับ ส่วนในเรื่องของความรักนั้นต้องบอกให้ฟังแบบนี้ว่าใครที่มีแฟนหรือมีคนรักอยู่แล้ว ระวังจะทะเลาะกันเรื่องเงินเงินทองทองเรื่องผลประโยชน์ เรื่องเล็กๆน้อยๆเรื่องขี้บูราขี้หมาแห้งแต่กลับกลายเอามาเป็นเรื่องประเด็นทำให้ขัดแย้งกันนะ ต้องระวังนะครับ ส่วนคนโสดครับจะเนื้อหอม มีคนมาถูกใจชอบพอมากมาย ทั้งแก่ทั้งอ่อนพ่อไม้แม่ไม้ไปลองดูเอากันละกันครับ กับดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้านี้โชคดีครับ ออกแบบโลโก้บริษัท ตั้งชื่อบริษัท ชื่อนามสกุลบุคคล ให้เฮงให้ปัง กับซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย สำนักมังกรทอง ซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โหงวเฮ้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล